สบายดีสบายดีเอฟซีทุกคนมันี่มาพบกับแมตตี้สไยบ้านสวนมอนี่แมตตี้สิมาเห็ดอาหารเนาะทุกคนอาหารโปรดของอาลันปิงซิ้นหมูลวกพักจำเจลเป็นอาหารเที่ยงเนาะทุกคนแต่ก็คือสิบวเที่ยงแหละอันนี้กาเวลา1นึ่มงเพื่อเราได้กินก็คือสิ สามโมงผู้เล่นนทุกคนสามโมงแรงอ <c oughs> ดีชิได้เป็นกินข้าวแรงเลยน้ทุกคนตอนนี้แมตตี้ก็ได้ลงตลาดขึ้นมาแล้วเรียบยร้อยอี้ชิได้ดังไฟแล้วก็หุงข้าวแล้วก็ซอยซีนเอืออซีนไว้แล้วก็ถ่าภายตีนเขาก็จะปิ้งน้ทุกคนปลาทุกคนสิพาไปเบิง้งเขาซื้อเขาได้อย่างในมาอันนี้คือเดี๋ยวแมตตี้จะปิ้งกองหลังน,ทน้ทุกคนดิทุกคนแมตตี้ก็ได้ผักกะลัม และก็ผักกาดดอกอันนี้คือหอมหอมบัวนะทุกคนหอมบัวที่เราจะเฮ็ดเจลกินเจลหอมบัวนะทุกคนและก็ได้ซีนหมงามงามงามมาในซีนหมูทุกคนเลยหากะแล้วไม่ไหมในนี้เพิ่นหาก,กะคแล้วเนี่ยมันตียังไม่ออกจะถุกอย่างซ้ําเดี๋ยวเขาจะกะเกี่ยมนะทุกคนไฟเขากระปทันได้ดังเลยไฟยังไม่มีเลยโอ้โ คือสิได้กิน3โมงคือแม่ตีว่าอะไรเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังบริเ็ดอย่างซ้ำนี่มีผักกาดดอกเขาจะลวกเนาะทุกคนเขาจะลวกกินกับปิ้งหมูแล้วก็ตำเจวจำเจวเนาะทุกคนคือสิได้ซื้อข้าวเหนียวเลยทุกคนเลยแต่ก็จะหุงข้าวให้พอน้อยนึงพอเราบ่วมากินข้าวเหนียวเราบ่อยากย่ำข้าวเหนียวปันไดมันเหนียวอาสทุกคนมาตีขออนุญาตดังไฟก่อนเ้อนี่ทุกคน ตอนนี้แม่ตีก็ได้เอื้อมหมูแล้วเรียบร,ร้อยเอื้อมหมูแล้วจ้าไฟก็ติดแล้วนะเนี่ยพอดีเลยไฟติดแล้วหมูก็เอื้อมเรียบร้อยแล้วอันนี้เมนน้ำที่เขาต้มจะลวกผักนนนี่ไงผักที่เราจะลวกนี่ตา,าเฮาเซ่นำเกลือไว้ก่อนอะทุกคนเอาหมูลงตีนเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไม่มีคนจับกล้องให้นี้ไฟบ่บเะเเฮงคุณบอเนอตีเป่นซอยหมูบอปินได้อยู่มังม้งได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งสามตอนใหญ่ๆพอค่ะนะคาจะเอาหัวหอมบวัวเอียงมาปิ้งพร้อมกันเลยแล้วก็จะสุกพร้อมกันนะทุกคนอ่ะนี่ไง เดี๋ยวจะทายต่อเนาะทุกคนเขาถ่ายสามีก่อนเนาะเก็บตัวนี้ไว้ก่อนเขาจะเอาหอมบัวนี้ไปปิ้งเนาะทุกคนแต่ว่าเาจะล้างก่อนส่วนผสมที่เฮาให้เจลอันนี้่ะมีหอมบัวอะไรกะกระเทียมเดี๋ยวเขาจะถ่ายต่อจ้ะทุกคนค่ะเขาก็ได้ลวกแล้วเรียบร้อยน่ากินเลยเออเดี๋ยวตัดมาที่ปิ้งหมูป้งหมูก็น่ากินอยู่ ไฟมันแห้งเนาะทุกคนนี่มาตีคีบออกหลายๆอันนี้เป็นไฟที่มาตีใส่แล้วมันมันลุกค่ะนะนี่เยิมเยิมค่ะมตียังมีดจีมาพริกซ้ำเล่นพุทนเล่นทีอยู่เนาะน่ากินบอกค่ะน่ากินบอกค่ะมาทุกคนมาตีจะออาพริกมาดจีก่อนนี่ได้คูดล้างจอบซ่มาตีค่ะฮหดกินให้น้องทรายมาล้างจอบซ่ด้วยด้ว่า เรกอแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ตีเอาผักพลิมาจี้กอ,อนนะทุกคนเดี๋ยวก็ได้กินแล้วแหละเพราะมันใกล้จะสุกแล้วเนี่ยควันกับควันอ่ะแแทมแทมทุกคนขออนุญาตเาาดังเลยฝ่นต๊พอดีเหตุของกินแล้วนี่เหี่ยวพริกลวกผักปิง้งซิ้นนันเรา,าจะไปซื้อข้าวเหนียวนะทุกคนข้าวทัาก็หุกไว้แล้วแหละแต่ก็าจะซื้อข้าวเหนียวเพราะว่าอาหารนี้มันต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะ Okay. เอาหุงเราก็สุกเรียบร้อยฝนกระตกนะทุกคนมากินบนนี่น่ากินบสคาิกลิ่นสีน,นัวพักจำแจ้วพักอีหลีอลันยังไปเอารถอยู่นะทุกคนเพื่อนขี่รถไปลองเมืองพราวารถดับนี่ฝนกระตกนะชะเนี่ยนี่ตกตกหี่อย ฝนตกแล้วพอดีมาตีปิงซีนซุกเนาะทุกคนเข้ามาซาลโอปิงซีนตาฝนนี่เดี๋ยวจะถ่ายต่อนะทุกคนท่าลรันกระพ่อมาก่อนรุ่ยังพากันไปแก้รถอยู่อะทุกคน,กคนเพื่อดิกินปิงซีนเนาะที่เล็กว่าให้อนันไปแต่ฝนมันตกกระเ๋ากระเ๋าได้อยู่ดึงขึ้นบ้ายเลยท่าจะ จะไปซื้อข้าวเหนียวนะทุกคนโอ้อสู่ชีิตมากเลยสองสองคนเราสบายดีไหมสบายดีเนี่ยเสียงเพคนใไงเราจะไปซื้อข้าวเหนียวอยู่หน้าอันตลาดน้องคนพอดีแล้วเพื่ออารันกระพาะมาอะไรบู๊จังมาแล้วไปได้ลงรถคือจังหวะท่อดัดกระถึกมันเรื่องะไรเป็นไงลองแพ <c oughs> ลอ,อ่ะโอ้หลายแพลอะไรเด้ดอีเด้ ติดบเป็นในทอรอดเลยหนังหนังฮะบ <laughs> มเมนตนี้วะ <laughs> <laughs> ไปสัง่งไหมถามหอม่หอผมซีนกว่านี้เลยผม <laughs> นี่กินอันนี้ก็ซาเก็บแล้วเก็บแคลเซียมมาเลยค่ะตจะพามาตอนนี้ก็เหลือซัมนี้นะทุกคนแต่พักเท่านี้ยังหลายพักกรามฮอลโลกหลายโพดแต่พักนี้ก็ยังหน่อยนึงซีนที่เราปิ้งายานบักใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวจะเล็กนิดนึงกินบม,มเบิร์ตนะทุกคนฝนก็พอดีเซาตกแล้วตกนหน่อยนึงตกพอดีฮ้อน,อ,นอู้อะไรวีจะซองซองอีกแหละมีแต่งานนะทุกคนงานหลายขนาดเลยหนังสือเซิร์นอีกแหละอะไนกัน งานเข้าขนาดเนาะแม่ยอดยาดีกินข้าวแล้วก็ทำงานโตคือเลยนะผู้้อากาศเนาะทุกคนยูไทยเป็นอะไรเนี่ยเนาะ,นนาะฝนตกเลยบอ่อากาศยู่นี้ฮอนไล่เลยฮอนเอามากเลยเดยดอกกันเกียเฮากะโอ้กินข้าวแล้วทำก็กพาส้มเนาะทุกคน เ yeah. เธอเนึกตัดออกหลือใดมันมันมันใหญ่นะแล้วมันกระปงออกมาหม่อีกดิสวยไหมบนไมตาเรามาใครยหูบดอก <laughs> นี่ค่ะอยู่ลาหาเอิรนดอกเจียนเนาทุกคนันนี้นะอยู่ไทยเอิรนว่าจังใดนะโอ้ยมีหางนกอีกเลยทุกคนเห็นบอ <laughs> เห็นลังนกไหม <laughs> นั่นไงเห็นไหมมีนกอยู่บ่เลยมันคือหางๆแท้ เดมีหางนอกอีกเ <laughs> <laughs> มื่อก็อยากอยู่อะลรเนาะทุกคนมันก็ห <laughs> ่มอยู่ดเดมอะเดแม่ตีจะปิดกองหน้าเนาะทุกคนม่นตีจะปิดคลิปแล้วอะส่งนี้โบมีคลิปลงเพราะว่าโบได้เหตุอย่างแล้วก็มีแต่ออกงานตลอดนะทุกคนเขากับบริษายเมื่อวานนี้ก็ไปงานคืนเฮือนไม่แต่ว่าอลาัานไทยไมิตี้บริษัทนะทุกคน เมน,นี้มตติก็เลยถือโอกาสเฮ็ดอาหารและะ้วก็ถ่ายคลิปไปเลยอทุกคนคลิปนี้เมตติกขอจบลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะฝากทุกคนกดไลค์ก,ก,กดแชร์กดติดตามมตติกในเด้อที่สำคัญเบิง่งโฆษณาซอยมตติกเนี่ยจ้าไปบ,บายเจอกันคลิปหน้าเด้อ